สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับวันนี้เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเป็น Toyota Prado Land Cruiser Prado 3 Gen 3 Generation วันนี้จะพามาชมนะครับแล้วก็มาดูทีละคันกันนะครับว่า มีความพิเศษยังไงนะครับแต่ละเครื่องยนต์แต่ละ รุ่นละปีเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงวันนี้ได้รับเกียรตินะฮะจากคุณมงคลมาให้ความรู้นะครับว่าแต่ละคันมีความพิเศษยังไงเริ่มจากปีไหนมีแรงม้าเท่าไหร่หรือมีของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับวันนี้เริ่มคันแรกครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับคุณมงคลนะครับให้ข้อมูลนิดนึง <laughs> สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไปรับภารกิจสำคัญนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ นานมากครับ ครับ ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอรถดีที่น่าใช้นะครับ
ครับผม
เป็น Toyota Land Cruiser Prado
ฮะ
ต้องบอกว่า Prado เองเนี่ยเป็นรถ SUV ที่ไซส์นะครับขนาดกลางนะครับไม่ถือว่าใหญ่เทอะทะและก็ไม่ถือว่า
ครับ อืม
ขนาดเล็กเท่า PPV
อ๋อครับ
นะครับ PPV เหมือนอย่าง Fortuner แต่ตัวนี้เป็น
ครับ
SUV ที่ไซส์ที่ใกล้เคียงกัน
ครับผม
ความคล่องตัวนะครับรวมไปถึงสมรรถนะความปลอดภัยถือว่าสุดคุ้มค่าแน่นอนผมมองว่าเป็นรถดีที่น่าใช้คุยกันต่อ
ครับ
ครับ
เนี่ยฮะอย่างที่บอกครับอย่างที่คุณมงคลบอกว่ารถตัวนี้จริงๆนะครับต้องบอกว่า คุณมงคลรีวิวไปนะ คันไหนก็แล้วแต่นะลูกค้าจองไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่หายากด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรถที่น่าใช้อย่างที่บอกครับเดี๋ยววันนี้มาชมกันคันแรกเดี๋ยวให้คุณมงคลแนะนำนิดนึงครับ
ครับอย่างคันแรกเลยคันนี้นะครับ
ครับ
ผู้จัดการต่อเอาแมสใส่ดีไหมเพราะว่าเสียงไม่ค่อยออกใช่ไปเอาใช่ไปเอาแมสขาวมาแล้วกันจะได้ยินอย่างคันนี้คันแรกเลยนะ
มันไม่ได้ยินใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแมท ครับ
ตัวนี้เป็น Prado นะฮะถือว่าเป็นโฉมแรกเลยนะครับปี 1997 Prado ออกโฉมนี่มาเขาเรียก Prado 95 นะครับวันนี้เราจะพาไปดูทั้ง3 generation เหมือนที่ผู้จัดการต่อได้แจ้งตอนแรกเลยก็คือว่า Prado โฉมแรก 95 และ Prado 120 นะครับในปี 2004 แล้วก็ Prado 150 ในปี 2008 นะครับเรามาดูตัวแรกก่อนเลยคันนี้ Prado 95 เป็นเครื่องยนต์ V6 3,000 cc 6 สูบรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งแรงแข็งแกร่งณตอนนั้นเองถือว่าเขาเป็นพระเอกแหละในปี 97 ในตอนนั้นปี 40 และคันนี้ถ้าซื้อไปแล้วนะครับสิ่งที่ ได้เพิ่มจากรถ standard ทั่วไปคือ เราทำการอัปเกรดช่วงล่างแล้วนะครับอย่างคันนี้เอง
อะไรบ้างครับ
นะครับ สีน้ำเงิน
ฮะ
อัปเกรดช่วงล่างคือ1นะผู้การต่อ
ครับ
เปลี่ยนโช้คใหม่ของ Iron Man
โอ้โหโช้คใหม่
โช้คใหม่
ครับ
เปลี่ยนสปริง
ครับ
นะครับสปริงรุ่นใหม่ด้วยสีเขียวรุ่นเก่าจะเป็นสีเหลือง ยก2 นิ้ว
อ๋อ ครับ
พูดง่ายๆว่าถ้าโช้คช่วงล่างเป็น Iron Man
ครับ
ส่วนใหญ่นะผมมองว่าเปลี่ยนแล้วจบเลยนะผู้การต่อ
ครับ
รีโวรุ่นใหม่ๆนะถ้าอยากให้เกาะถนนนะครับหนึบแต่ว่าต้องบอกว่า ความแข็งความนิ่มแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะเนาะ
อ่า <laughs> ครับการใช้งานใช่ครับ
ความแรงก็ไม่เท่ากันด้วย แต่สำหรับผมเองในฐานะที่เราขับรถมาหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่น
ครับผม
ผมว่าไอรอนแมนนะฮะสปริงนะฮะที่เปลี่ยนใหม่นะครับโช้คกระบอกขาวตัวนี้นะที่ใส่ผมว่าขับแล้วรู้สึกว่ามั่นใจ
ครับ ครับ
ข้ามคอสะพานตกหลุมเนินกระโดดทุกอย่างเนี่ยผมว่าเขาสอบผ่าน
อือหือ ครับ
และที่สำคัญผู้จัดการต่อเขามีรับประกัน3 ปี 60,000 กิโล
โอ้โหครับ
และถ้ามันเสียที่ไหนเคลมได้ทั่วประเทศไทยนี่คือข้อดีที่บอกว่าทำไมต้องใช้ไอรอนแมนไง
เคลมได้ด้วย ครับผม
ครับ
เคลมได้ด้วยนะครับ <laughs> มีเอาง่ายว่าใช้ไปพังมีซ่อมได้นะ
เปลี่ยนให้ฟรี
เนี่ยเปลี่ยนให้ฟรีด้วยออยมาซูมนิดนึงออยมาซูมนิดนึงนะ
มาดูข้างหน้า
นี่นะครับ โหอันนี้ ยางของอะไรครับพี่นายครับ
เอาเป็นไอ้นี่ก่อนเนี่ยถ้าสปริงสีเขียวนี่เป็นแสดงว่าสปริงเป็นรุ่นใหม่แล้ว
นี่เอาช่วงล่างก่อน ครับ
ถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นสปริง
สีเหลือง
สีเหลือง
อ่า
นะครับไอ้นี่คือไอรอนแมนนะครับโฟมเซลล์นะครับ
ครับ นี่นะฮะกระบอกขาว
กระบอกสีขาวนะครับเป็น strut นะครับก็จะทำให้ส่วนใหญ่นะผู้จัดการต่อรถพวกนี้ปี
ครับ ครับ
97 นะโช้คช่วงล่าง
ฮะ
มันก็จะต้องตามสภาพนั่นแหละแต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาได้เปลี่ยนใช้ของอะไร
อ่า ครับ
ถ้ามันไม่สมบูรณ์เราซื้อมาเราก็ต้องเปลี่ยนโช้คอีกก็หมดอีกหลายตังค์
นั่นแหละ <laughs> ใช่ครับ
แต่อย่างนี้เองเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างสมบูรณ์และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเรานะส่วนใหญ่ที่เห็นนั่นก็คือยาง
ครับ ครับ น่า ครับ
BF Goodrich นะฮะไอ้นี่แม็กติดรถนะครับ
ครับ ฮะ
ผมชอบที่มันเป็นแม็กติดรถเพราะว่าเวลาใส่แล้วยางมันจะได้สูงเพราะฉะนั้นความสูงของหน้ายางทำให้มัน absorb ความนิ่ม
ครับ
นะครับบางทีถ้าไปใส่ยาง 20แม็ก 20 แล้วยางมันเตี้ยความนิ่มนวลก็จะหายไป
นะครับ
ผมชอบสไตล์ที่แต่งสไตล์ cross country เพราะเราเป็นคนขับรถที่ชอบที่เป็นออฟโรดที่มันสมบุกสมบันได้
ครับ อืมครับ
นะครับไม่ใช่แต่งหล่อใช้ในเมืองอย่างเดียวนะครับคันนี้เท่าที่ผมดูนะพี่การต่อเขาเปลี่ยนสปริงมายก2นิ้วแล้วก็ลองหัวโช้คมาด้วย1นิ้วเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ใช่2นิ้วมันจะเป็น3นิ้วทีนี้
ครับ ฮะ อ๋อ
เพราะคันนี้มันจะสูงขึ้นอยู่มัน3นิ้วมันก็เลยรู้สึกว่าสูงกว่าปกติที่เราเห็น2นิ้ว
อ๋อมิน่านะครับมองด้านข้างนะไม่มีความสูง
นะ มันจะอยู่โยงๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับเออ
นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส 5VZ 6 สูบนะครับเครื่องบล็อกนี้ข้อดีก็คือเขาใส่อยู่ในหลายรุ่น
ครับ ครับ อ๋อ
อะไหล่เยอะเซียงกงเยอะ
ครับ
เหมือนรถ Toyota Granvia ที่เรามีคันหนึ่งก็เครื่องเนี่ยบล็อกนี้เลย
อ๋อ
5VZ
อ๋อตัวเดียวกันครับ
ใช่นะฮะ torque ตีนต้นเนี่ยอัตราเร่ง V6 มันก็อัตราเร่งดีหน่อยเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดหา
ครับ
Prado อยู่นะ
ครับ
ในงบที่
300,000ใช่ครับ
399,000 คุ้มค่าแน่นอน
ครับ
ซื้อไปไม่ต้องเผื่อค่าซ่อม
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างภายนอกภายในเราเก็บงานเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ครับ
ช่วงล่างนะครับเราเปลี่ยนไปเรียบร้อยเครื่องเกียร์สมบูรณ์
ครับ ครับ
พาดูข้างในหน่อยไหมออยนะพาดูข้างในนิดนึง
นะดูข้างในนิดนึงครับ
ก่อนที่จะพาไปดู Prado 120 คันต่อไป
อ่า มานี่มาครับมาดูบ้านในกันหน่อย นี่นะครับโอ้โหด้านในก็เป็นเบาะหนังนะเบาะหนัง สวยงามเลยนะครับมี เดี๋ยวนะให้ดูนิดนึง
ก็มีตำหนิมีแตกนิดนึงนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเผื่อยังไงมีตำหนิเราก็สามารถเก็บเปลี่ยนชิ้นให้ได้นะครับ คันนี้เบาะหนังแท้นะครับภายในนะครับ และที่สำคัญอีกคันหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้ใช่ไหมที่ไม่เคยติดแก๊ส
ใช่ครับ
อ๋อนี่แหละมีคันนี้ที่
<laughs> ใช่ครับ ครับ
นะครับพวงมาลัยก็อาจจะมีรอยตำหนิตามสภาพบ้างนะครับมีรอยบ้างนะครับ
ครับ
เบาะก็มีต้องมาเก็บบ้างนะฮะหรือถ้าไม่เก็บก็ใช้ได้เพราะถือว่าคันนี้ไม่น่าเกลียดภายในก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับยังดูดีอยู่กับรถปี 97 นะครับรถ ปี 40 นะ
ครับ 440
64 24 ปีใช่ไหมโอ้โห24
24 ปี
ปีลักษณะนี้และที่สำคัญนะข้อดีอย่างหนึ่งคือรถคันนี้
ครับ
24 ปีไม่เคยติดแก๊สเลย
ครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนี่ฮะ
นะครับ ข้างหลังก็เลยดูเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับเอาเบาะลงด้วย
เบาะแถว 3 ยังใช้ได้นะครับสมบูรณ์เลยนะครับ
ครับ
และรุ่นนี้อย่างหนึ่งนะผู้จัดการต่อ
ครับ
ถ้าติดแก๊สแล้วปรากฏว่าหาที่วางถังไม่เจอเพราะหลังสุดเขาจะเป็นที่เก็บถังน้ำมัน
อ๋อ อ๋อก็ต้องเอาแก๊สไว้ข้างบนนะครับ
นะครับ แก๊ส
อ๋อ
ข้างบนแล้วทีนี้เบาะแถว3ก็ใช้ไม่ได้
มันก็ใช้ไม่ได้อ๋อ
ความเป็น SUV ที่เป็นเบาะ3แถวมันก็จะไม่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นเอง
มันก็ไม่มี นั่นครับ
รุ่นนี้ก็เลยเสียพื้นที่ถ้าติดแก๊ส
ครับ
มันก็จะเหลือเบาะ4ที่นั่งเหมือนรถเก๋งซีดานนี่เอง
อืม ครับ
แต่คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนี่คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับและด้านหลังก็จะมีขอลากนะครับ
ขอลา
ขอลากเรือนะฮะมี tow bar ด้วยนะครับมีต่อปลั๊กสายไฟเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปลากเรือลากเจ็ตสกีลาก
ครับ
รถไถ
<laughs> ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เนี่ยเทรนกำลังมาครับตอนนี้ท่องเที่ยวนะครับ
นะ
มี
แคมปิ้งนะใส่เต็นท์เข้าไปอีกก็ได้ก็จบเลยนะครับคันนี้ราคาพิเศษแค่
แคมปิ้งได้เลยครับ
399,000นะ
โอ้โหครับ
ผู้จัดการต่อไปเก็บเบาะนิดนึงนะ
ได้เลยครับ
คันนี้เบาะผมเห็นเบาะปีกเบาะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
ไม่สวยครับ
นะเดี๋ยวพาไปดูคันที่2นะครับ
นี่ฮะ โอเค
ปิดด้วยกันคันนี้ คันที่ 2นะ
คุ้มครับคุ้ม <laughs> คุ้มครับคันนี้คุ้ม
คุ้มใช่ไหม อันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำเลยนะแก๊สไม่เคยติด
399ไม่ทำอะไรเลย ครับ
มาดูคันที่2คุยกันต่อ
ครับ คันนี้เรียกว่าอะไรนะครับพี่นายรุ่น
120 ครับ
120ครับ
หลายๆท่านบางทีได้คุยเขาเอ๊ะมันคืออะไร120 150ไม่ใช่ใบหวยนะครับ
ครับ นี่ฮะ หลายคนลูกค้าหลายคนถามมานะเอ๊ะมันต่างกันยังไงผมก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวต้องส่งรูปให้ดูจะได้เข้าใจว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ
ครับฮะ นั่นคือ generation ที่ 1 gen 2มาก็โฉบเฉี่ยวดูไฟหน้าฮะ
ครับ
ไฟหน้าแหลมขึ้นมา
อ๋อ
นะครับรุ่นนี้เป็น generation ที่2เขาเรียก Prado 120 นะครับที่เรียก120เพราะว่ารหัสตัวรถเขาเป็น
120 ครับ
KDJ
อ๋อมีคำที่มาก็คืออยู่ในตัวรถ
120ถูกต้องครับ เดี๋ยวบอกด้วยเดี๋ยวเผื่อคนขายจำไม่ได้ว่าบางทีคนที่เป็น เล่นรถเขาจะเข้าใจรหัสเขานะครับอย่างตัวนี้เขาเรียก
ครับ Prado 95
Prado 95 VJ 95นะฮะ
อ๋อ
TZJ 95นะ
ครับ
มันจะมีรหัสของเขาเขาก็เลยใช้ชื่อรหัสนั้นเป็นตัวเรียกรุ่นรถเป็น
อืม ครับผมครับ
95 ตัวนี้เขาเรียก KDJ
KDJ 120
KDJ
อ๋อ เป็นตัวรหัสตัวถังครับตัวรหัสตัวถัง
ครับ
อืม
นะ โอเค
ครับ
KDJ 120 คันนี้ข้อดีที่สำคัญมากๆเลยจุดขายคันนี้พูดกันต่อคือ
ครับ ครับ
เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
นั่นไงดีเซลนะครับวันนี้
นะฮะ ปกติเราจะเจอที่เราขายไป2คันนะเราขาย
ครับ เป็นเบนซิน
ใช่เป็นดีเซล
เป็นเบนซิน 2.7
เป็นเบนซิน
ครับ เป็นเบนซิน 2,700 ใช่ครับ
2,700 แล้วก็ 3,400 ครับ 3,400 ฮะทีนี้คันนี้เป็นเครื่องดีเซล
3,400 กับ 3,700 ครับ ครับ
เครื่องดีเซล ก็ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 cc
อืม
1 KD ที่อยู่ใน Vigo Champ นั่นเอง
อ๋อ ครับ
Vigo ตั้งแต่ปี 94 ขึ้นมา
ครับ
94 95 จนถึงปี 2014 อ่ะ
ครับ อืมใช้ยาวนานมากใช้ยาวทนมากครับ
ใช้เครื่องบล็อกนี้เลย ครับ
อะไรหาง่ายสิครับทางนี้
ก็คิดดูว่ามันตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2014 10 ปีเต็มๆ
ครับ โอ้โห
ที่ประจำการอยู่ในโตโยต้า
ครับ
สำหรับวีโก้บ้านเรานะ
ครับ
ถ้าไม่ดีเขาคงไม่มาใส่ตรงนี้หรอกนะครับเพราะนั้นคันนี้ปี 2004 ปี 47 ครับเพราะในบล็อกนี้อะไหล่เยอะนะครับแล้วก็ใช้ทนมากใช้เป็นล้านกิโล
ครับ ครับ อืม แน่นอนนะครับ ครับ
เอาผู้จัดการต่อเปิดเครื่องให้ดูหน่อย
อืม ประหยัดด้วยนะฮะแล้วก็
ประหยัดทนนะคันนี้นะฮะ
ทน
โฉบเฉี่ยวเลยฮะ นะครับดูกันชนหน้ามีกันชนเสริมด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูบล็อกนี้เครื่องยนต์163แรงม้า
คันนี้ ครับ
เครื่องบล็อกนี้นะครับก็เหมือนกันเครื่องบ้านเราที่การต่อสังเกตมีอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ข้างบนด้วย
ครับ อืม มีอินเตอร์เหมือนบ้านเราเลย มีจมูก
ใช่คันนี้ต้องขออภัยนะที่ไม่ค่อยสะอาดเพราะคันนี้เป็นรถที่ใช้งานเองด้วยนะครับหรือไม่ล้างเลยแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่า
มีจมูก ใช้งานดี ครับ
Gen 1 Gen 2 Gen 3 95 120 150 เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเองต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นคันนี้นะ
ครับ ครับ
เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญนะครับ ในตลาดหาน้อยมาก
อืม
ถ้าเป็นเบนซินเราก็จะขายกันอยู่ประมาณ 600,000 แต่ตัวนี้ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยในตลาดหาไม่มีบางคันตั้งขายเป็นล้านนะครับ
ครับ อืม โอ้โห
แต่ของเราขายอยู่ที่
ครับ
899 ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้พาโด120 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ899
ครับ
คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนรถไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยชนหนักนะมีเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะธรรมดาของรถปี
ครับ ปี 04 ใช่ครับ 04
04 ปี 04
04 ก็ 20 2004 2010 2021
2021 ตอนนี้16 17 ปี
เท่าไหร่อ่ะ 17 ปี ใช่ครับ 17 ปี
17 ปีฮะเพราะนั้นเองไม่เคยชนไม่มีอุบัติเหตุก็ถือว่าใช้ได้
ครับ ครับ
นะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยล่ะนะฮะ
ใช่ฮะ
ยางก็ยาง BF ด้วยนะครับคันนี้นะครับ
อ่า
ยาง BF กุลิตด้วย
ขอบรู้สึก
นะครับช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็น MacPherson strut เหมือนกันนะครับเป็นปีกนก coil spring นะครับข้างหลังมีถุงลมด้วย
ครับ อือหือ
นะครับข้างหลังมีถุงลมด้วย
ปล่อยทำไป
คันนี้เลขไมล์เอาน้องออยดูข้างในหน่อย 314,000 นะครับพวงมาลัยเก็บมาแล้วนะครับ พวงมาลัยเก็บมาแล้วหุ้มมาให้ใหม่แล้วนะครับ
นะฮะ
พวงมาลัยหุ้มมาใหม่แล้วเบาะมีเปลี่ยนชิ้นมาแล้วโทษทีนะผู้จัดการต่อเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงคันนี้แก้ไขนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่ช่วงล่างบอกถุงลมคันนี้ไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมนะช่วงล่างเป็นคอยสปริง
ครับ อ๋อดูแลง่ายสิครับถ้างั้นอืม
เพราะฉะนั้นสบายใจได้ก็เลยสงสัยคันนี้จำได้ว่ามันปรับสูงต่ำไม่ได้
ครับ
ถ้าช่วงล่างเป็นถุงลมมันจะมีที่ปรับสูงต่ำได้มันจะยกท้ายขึ้นได้
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
แต่คันนี้ไม่ใช่ถุงลมนะครับ
อ๋อ
เพราะต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพาโดเองนะ120 150 ข้างๆเนี่ย
ครับ
มีทั้งช่วงล่างที่เป็น
ถุงลม
ถุงลมถ้าพาโด
ครับ ฮะ
ถ้า VX 100เป็นไฮดรอลิก
อ๋อ
AHC นะแต่มันเลือกได้ทั้งเป็นคอยสปริง
ครับ AC ครับ
หรือว่าเป็นถุงลมหรือเป็นไฮดรอลิก
อ๋อ
อย่างคันนี้
ครับ
ก็เป็นคอยสปริง
อืม
คันนี้พาโดคันนี้ก็เป็นคอยสปริง
ก็สปริงเหมือนกันครับ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคอยสปริงเราก็สามารถอัปเกรดช่วงล่างให้มันสูงขึ้นได้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงได้
อืม ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นถุงลมอยู่แล้วเราถ้าไปดัดแปลงมันก็ได้อยู่เป็นอย่างนี้ก็ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเองตัดปัญหาว่าถุงลมรั่ว
อ่า
ไฮดรอลิกรั่ว
ครับ
ตุ้มเสียอย่างเงี้ยตัดไปได้เลย
แล้วพวกถ้าสมมุติเราตุ้มเสียอะไรพวกนี้เราซ่อมแพงไหมครับ
ไม่แพงจริงๆถุงลมเองเนี่ย
ถุงลม
อย่างถ้าเจ้าใหญ่ๆอย่างถ้าผ้าเบรกถ้าผมจำไม่ผิดนะลูกหนึ่ง15,000
ครับ
บาท
15,000 บาท
ถ้าเข้าศูนย์ก็ต้องมีอย่างน้อย2
ครับ
เท่าอ่ะ
โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นเองอย่างนี้เองเนี่ยพร้อมใช้
<laughs> นะ ถ้าอย่างงี้สบายใจได้เอาไป
สบายใจได้ไม่เสียเพราะคอยสปริงอ่ะตัวเนี้ย
ครับเอาไปอัปเกรดเหมือนคันข้างๆได้เลยไอรอนแมน
ได้เลยถูกต้องยก2 นิ้วไอรอนแมนมาติดต่อที่เราได้เลยนะ
ครับ <laughs>
ไอ้นี่ภายในข้างหลังนี่เดิมๆก็ยังใช้ได้แต่คันนี้เป็นรถใช้งานอยู่
ครับ มีแมสด้วย
ครับก็เลยมีของมีอุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับแต่นี่เขาใส่ของก็เลยนะจริงๆเนี่ยมันก็แนบสนิทได้เลยนะครับพวกนี้
ครับ
นะครับมีอุปกรณ์มีของใส่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดหาดีเซลพาโด120นะคันนี้ไม่มีติดแก๊สไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะเขาเป็นเครื่องดีเซลนะครับ
ครับ
อันหนึ่งก็คือเขาเปิดออกด้านข้างประตูเขานะครับ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นเบนซินเนี่ยเขาเรียกว่า TZ หรือเปล่าครับผมเห็นข้างหลังมันเขียนว่า TX กับ TZ มันต่างกันยังไงครับ
ตัวนี้เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ <laughs> ไม่แน่ใจ
เพราะ <laughs> ผมเห็นคันก่อนที่มันเป็น
มันมี TZG ด้วยนะ
ใช่มันจะเป็น TZ ถ้ามันเป็น 2.7 คันนั้นอ่ะแต่ที่นี่ TX นี่รู้สึกมันจะเป็นไอ้ดีเซลทั้งสองคันเลย
ไม่มัน ฮะ ครับ ไม่แน่ใจต้องไปถามผู้รู้ก่อน นะครับ
<laughs> นะครับ
เพราะว่ารุ่นแต่ละรุ่นบางทีข้อมูลมันก็ไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นมันก็จะเปลี่ยนไป
<laughs> โอเค ครับ
นะครับแต่คันนี้โอเคเอาว่าเป็นดีเซล
ดีเซล 3,000
นะครับมียาง BF มาให้นะครับเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้งาน
ครับ ครับ 899,000 บาท
นะครับ 899ถ้าท่านใดหาอยู่นะผมบอกว่าคันนี้ไม่ผิดหวัง
ครับ
อีกคันหนึ่งผู้จัดการต่อคันสุดท้ายเจนที่3ที่เรามานำเสนอเพื่อนๆวันนี้
สีขาวด้วย ครับ ครับผม
คันนี้เป็นนะครับ150นะครับ
นี่
150 Prado ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลังๆแล้วนะครับก่อนจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ
คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1KD เหมือนกันนะคันนี้
1KD ครับ
แต่อัปเกรดแรงม้าเพิ่มขึ้นมาจากคันนั้น 163 คันนี้เป็น 190 ครับ
ครับตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับ โอ้โห กระโดดแรงมา
คันนี้เป็น190แรงม้านะครับอัปเกรดกล่องขึ้นมานะครับอินเตอร์ที่รุ่นนั้นอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้อินเตอร์ไม่อยู่ข้างบนแล้วทีนี้
ครับ อ๋อ ย้าย
นะครับอินเตอร์ เปลี่ยนจุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอง คันนี้แรงม้าเพิ่มมากขึ้นนะ 1 KD นะครับรหัสเดียวกัน
อืม ครับ
ข้อสังเกตง่ายๆอีกจุดหนึ่งนะผู้จัดการต่อว่าเครื่องยนต์ดีเซลคือเขาจะมีแบตเตอรี่2ลูก
ครับ อ๋อเออเนี่ย
สังเกตนะฮะแบตเตอรี่เขาจะมี2ลูก
ครับ
นะครับถ้ารุ่นใหม่ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ
อืม ดีเซลแบตเตอรี่2ลูกนะฮะ ห้องเครื่องเต็มมากเลย เต็ม ใครที่หาอยู่นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า นี่ฮะโหเสียงสตาร์ท นะครับเป็นเครื่องอย่างที่บอกครับเป็นเครื่อง KD
คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ผู้จัดการต่อคันนี้เลขไมล์น้อยเลยคันนี้
เลขไมล์เท่าไหร่ครับ
114,000
โอ้
114,000 ปี
ครับ
12แต่ว่าราคาผู้จัดการต่อว่าแพงไปหน่อยนะ ตั้งอยู่ 1,750,000
<laughs> ครับอันนี้ในไลฟ์ในคลิป MD ให้เท่าไหร่ครับ
ผมว่า1,590,000ก็พอ อันนี้ตั้งแพงไปนะนี่นะ
1,590,000ลดไป 200,000
ไม่จริงๆก็ตั้งสูงไปหน่อยนะ 1,590,000นะครับ
ครับ แล้วหน้าเก้า
ลดไป 160,000นะ ทะเบียนตรงตัวได้150ด้วย
ครับ
นะครับ คันนี้ออยพามาดูด้านในหน่อยผมอยากให้ดูด้านใน เพราะตัวนี้เวลาเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวนี้แล้ว150แล้วออปชั่นเขาจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะไฟฟ้านะครับปรับสูงต่ำไฟฟ้านะครับเห็นไหมฮะ
อ๋อ
นะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยสามารถ
ปรับไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ยืดหดได้นะฮะเดี๋ยวสุดท้ายเห็นไหมฮะ ทันสมัยมากนะเหมือน
อืม
S-Class เลยนะพวงมาลัยนะครับ เวลาเราจับเครื่องปุ๊บพวงมาลัยก็จะยกขึ้น นะครับหดลงไปนะครับแล้วก็ยกขึ้นให้มันสะดวกสบายเวลา
อืมครับ
คน ตัวโตหน่อย
ครับ
เวลานั่งก็จะไม่ติดท้องไม่ติดพุงนะฮะมีกล้องถอยมีอะไรครบหมดเลยมีจอมี
อ๋อ
ครบนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเพิ่มความหรูหราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
สำหรับ Land Cruiser 150 สีเทาคันนี้นานๆมีมาทีนะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเจอรุ่นนี้จะเป็นสีขาวกับสีดำนะพี่กันต่อเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับ
อันนี้คันนี้เป็นช่วงล่างเป็นคอยสปริงหรือว่าเป็น ASC ครับตัวนี้เป็นถุงลม
คันนี้เป็น coil spring เหมือนกัน
นี่เหรอดูเลยฮะ
นะครับเพราะว่า Prado 150 นะครับ VX 100 ที่ออกมาคู่กันนะครับพวกนี้ก็จะมีช่วงล่างมี2อย่างนะครับคือ
ครับ ครับ
อย่างตัวนี้มีถุงลม
ฮะ
ด้านหลังนะด้านหน้าไม่มีถุงลมนะครับ
อ๋อครับ
ด้านหลังมีถุงลมกับช่วงล่างเป็น coil spring
อ๋อ
แต่อย่างคันนี้เป็น coil spring
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองก็สบายใจได้ว่า
งั้นก็ ดูแลง่าย <laughs> ครับ
โช้คเสียอย่างเงี้ยปั๊มลมเสียอย่างเงี้ย
อืมไม่มี
ไม่มีนะครับแต่ว่าเรื่องสมรรถนะ การเกาะถนนการสะเทือนเนี่ยต้องบอกว่ายังไงเขาเป็น
ครับ
SUV นะครับ
ครับ
เรื่องความนิ่มนวลเนี่ยไม่ได้แพ้รถพวก
อืม
PPV อยู่แล้วแหละนะครับใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ แต่ว่าค่าซ่อมบำรุงรักษาก็ไม่แพงอันนี้สามารถเข้าศูนย์ได้ไหมครับพี่นายเข้าศูนย์ทั่วไป
โอ้ก็เข้าศูนย์โตโยต้าได้หมดเลย้
โอ
นะครับ
นะครับ
เขาจะไม่เหมือนรถยุโรปบางทีเบนซ์บีเอ็มเนี่ยเขาจะให้เข้าตัวแทนจำหน่ายแต่อย่างนี้เองเนี่ยเข้าโตโยต้าได้เลยเพราะทุกครั้งที่เข้าศูนย์เขาก็เก็บตังค์เราเหมือนเดิมแหละ
ครับ อืม ครับ <laughs>
นะครับค่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ค่า service เขาก็เก็บเราเหมือนเดิม
เก็บเราเหมือนเดิม <laughs> ครับ
นะครับแต่แนะนำอย่างนี้ครับรถ
ครับ
พวกนี้นะครับมันก็ต้องเหมือนกับ ต้องมีแพทย์เฉพาะทางหน่อยนะครับมีร้านที่เขาซ่อมอะไรส่วนใหญ่ที่ติดปัญหาเวลาใช้รถ
อ๋อ ครับ
SUV รถประกอบนอกก็คือว่าเวลาจะซ่อมแล้วจะเอาอะไรที่ไหน
นี่แหละฮะ <laughs>
ถึงอยู่ในศูนย์ก็ตามนะศูนย์ก็ไม่ได้มีสต็อกอะไรทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องมีแหล่งซื้อแต่ว่าข้อดีทุกวันนี้คือเรามี ออนไลน์เรามีเพจเรามีกลุ่มเรามีคลับ
ครับ สามารถหาได้
ถามไปในกลุ่มโอ้โหมีสต็อกเยอะแยะไอ้นี่ไม่หนักใจหรอกครับแต่ถ้ายัง80อย่างเงี้ยโอ้โหรถตั้งแต่ปีไหนอะปี96 97ใช่พร้อมพาโด95เลยอย่างนั้นอะไหล่ก็จะน้อยแต่อย่างนี้รุ่นใหม่ๆอะไหล่ก็ยังมีเยอะอยู่
อืม ครับ อ๋อ ครับ 96ใช่ครับ ใช่ครับอ๋อ ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ข้อสังเกตก็คือถ้ารุ่นท็อปไม่รุ่นท็อปเราคุยกันต่อที่เรามีหลายคันนะพาโดเรามีสีดำอีกคันหนึ่งนะ
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับแต่ที่ไม่อยู่
ดูที่กล้องนะฮะถ้ารุ่นท็อปก็จะมีกล้องหน้า
มีกล้องหน้ามีซันรูฟนะฮะมีซันรูฟ
ใช่ มีกระจกกล้องข้างด้วย
กล้อง กล้องที่กระจกมองข้าง
กล้องหน้ากล้องข้างกล้องรอบคันที่เขาบอกกล้องรอบคันนะครับแต่คันนี้เป็นรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นท็อป
รอบคัน ครับ
นะครับช่วงหน้าเป็น coil spring ก็จะไม่มีกล้องให้นะครับแต่ก็สบายใจอย่างนึงว่าขับไปแล้วไม่ต้องกลัวตุ้มจะเสียไม่ต้องกลัวว่าปั๊มจะเสียนะครับสบายใจได้เลยแล้วก็เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ เซอร์วิสไม่แพง นี่แหละ
นะครับ
<laughs> ครับก็ต้องบอกครับ อันนี้นะครับ ถ้าไปอัปเกรดช่วงล่างเช่นกันครับ <laughs> กับ3คันนั้น กับคันแรกที่ใส่ช่วงล่างไอรอนแมนไปตัวนี้ก็อัปเกรดได้เช่นกันนะตัวนี้สบายใจนะครับอ๋อแสดงว่าถ้าเป็นตัว ถุงลมก็คือถ้าเป็นพราโดมันจะยกข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ด้านหลังอย่างเดียวแต่เขาจะปรับความแข็งนิ่มของสปริงไม่ใช่สปริงของโช้ค
อ๋อครับ อ๋อ ของโช้คครับ
เขาจะเป็นโช้คไฟฟ้า
ครับ
นะครับสังเกตว่าหัวโช้คเขาจะมีสายไฟอยู่ที่เป็นสวิตช์นะครับปรับความแข็งนิ่มนะครับได้
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะครับแต่อย่างนี้ก็เป็น standard ทั่วไป
ครับ
นะครับเราก็สามารถอัปเกรดช่วงล่างปรับสูงขึ้นได้แต่ที่ช่วงล่างเขาก็ดีอยู่แล้วนะคันนี้ก็เลย
ครับ ครับ
standard ไม่ได้ปรับอะไรเลยแต่มาดูความสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
จะสังเกตเห็นได้ว่าคันน้ำเงินขวาสุดจะสูงกว่าเพื่อนหน่อย
คันน้ำมันสูง ครับอัปเกรดมา
นะครับคันขาวเนี่ยนะก็ลองลงมาหน่อยนะครับแต่ใส่ยาง
ครับ
BF ใส่ยาง BF ขึ้นมันก็จะดูสูงขึ้นนะครับแต่คันนี้
ครับ
standard ของเขาก็คือประมาณนี้นะครับ
โชว์ป้ายเลยไหมครับ
1,590,000 ป้ายเอียงโอเค
ครับ ไป <laughs> โชว์ป้าย150ไปเลย
ตัวเลข150นะฮะ โอเคคุยกันต่อมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
เอา ครับผมก็อย่างมีหลายท่านถามมานะฮะว่าในเรื่องของวันนั้นนะพี่
อันโชว์เลขแล้วแล้วกัน
โชว์เลขไปเลย <laughs> พี่ที่อยู่ พี่วุฒิถามมา
ครับ
ว่า คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหม จัดไฟแนนซ์ได้ปกติหรือเปล่านะครับสำหรับตัว 150 นะครับ
ไฟแนนซ์ต้องถามผู้จัดการต่อได้เช็คไฟแนนซ์ยัง
<laughs> ผมเช็คแล้วครับ
ได้เท่าไหร่
จัดได้เต็มเลยครับถ้าราคาที่พี่นายแจ้งเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ผมขายอยู่ที่
อ้อเหรอ นี่ เอาดิ
169 นะครับ
อ๋อ
169แต่ทีนี้ถ้าพี่นายบอกว่า
ครับ
159 นะครับมันจัดได้1.6 ล้าน
เอาก็ฟรีดาวน์ได้เลย
แน่นอน จัดได้เต็มด้วยนะ
เครดิตดีฟรีดาวน์พี่วุฒินะถ้าพี่วุฒิดูอยู่นะคันนี้ฟรีดาวน์ได้
ครับ ครับ ใช่เลยครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับ
ครับ ล้านกว่างวดก็จะประมาณเท่าไหร่อ่ะ
20,000 กว่าครับน่าจะ 23,000 24,000 ประมาณนี้ครับ
ประมาณ 20,000เนาะ ใช่ใช่ผ่อนยาวสุดได้กี่ปีอ่ะ
อันนี้ได้72 เดือนครับ
อ๋อได้6 ปี
ครับ ได้ 6 ปีนะฮะไม่ถึง84นะครับด้วยความที่เป็นรถประเภทนี้รถนำเข้ารถ
ครับครับ 7 2 14ถ้าเดือนละ
ที่ไม่
20,000 ก็ได้ 1.4 ล้าน
ใช่ครับประมาณนั้น
เพราะนั้นประมาณ 20,000 กว่า
20,000 กว่าครับ
ปีประมาณ 25,000 เนาะ
25,000 ประมาณนี้ครับ
เพราะไม่มีเงินดาวน์ผ่อนประมาณ 25,000
ใช่ครับจัดได้แน่นอนนะครับคันนี้
นะฮะ ครับ
นะครับที่ถามเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้
ครับ
ตอบแทนพี่วุฒิไปเลย
ถ้าท่านใดสนใจนะครับวันนี้ผมพามาดูพาโดตั้งแต่เจน1นะครับพาโด 95 สีน้ำเงิน 399,000 บาท
ครับ ครับ 9,000 บาทครับ
เลขไมล์ถ้าจำไม่ผิด 345,000 กิโล
ใช่ครับ 340,000
ครับคันที่2พาโด120 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ครับ
1KD 163 แรงม้า
ครับ
คันนี้ 899,000 บาท
899,000ครับ
และคันสุดท้ายก็
ถูกต้องครับ
1KD เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เป็น 150 เป็นตัวหลังๆนี้แล้วนะครับปี
ครับ ครับผม
12 ไมล์ที่สำคัญคือไมล์น้อยมากนะ 114,000นะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
114,000 คันนี้ 1,590,000 บาท
ครับ
นะครับปกติขายอยู่
เอ๊ะ
1,690,000
ตัวนี้เป็นต้องเรียนอีกนิดนึงนะครับถามมา ตัวเลขเป็นไมล์ใช่ไหมครับ เป็นไมล์นะครับ
ขออนุญาตดูโทษที
<laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้
นั่นเห็นไหม เพราะเป็นรถถ้าเป็นรถของอังกฤษนะเขาจะเป็นไมล์เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
เดี๋ยวข้อมูลผิดพลาด
<laughs>
ถูกต้อง
ครับ
รู้สึกมันเซตค่าได้นะผู้จัดการต่อถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ครับมันมีการ เปลี่ยนตั้งค่าใหม่ได้ครับ
นะครับ 100,000โอเค114,000 ไมล์
ครับ
คูณ 1.6
เดี๋ยวคือ
ก็ตกประมาณ 170,000นะครับ
ประมาณนั้น
เพราะถ้าแสนกิโลก็
ใช่ครับ
160,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไมล์ประมาณ 170,000นะครับ 170,000 180,000โอเคก็เหมาะสมฮะ
คูณ ครับ
ไม่ผมก็สงสัยอยู่นะว่า
167,000
เฮ้ยทำไมมันไมล์มันน้อยจังวะเดี๋ยวถ้ากลับไมล์มาแล้วโดนลูกค้าว่าก็เป็นปัญหาอีก
นี่แหละ สำคัญตัวนี้ด้วยนะครับต้องแจ้งด้วย
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเลขเป็นกิโลก็เกือบ 200,000ก็อยู่ประมาณ
ใช่ครับ
180,000ก็โอเคก็เหมาะสมรถ
ครับ
ปี 12 ก็ 9 ปีนะ
9 ปีใช่ครับ
9 ปีปีละ 20,000 โลก็ 180,000 116,000 ไมล์ก็คูณ 1.6 ก็ประมาณ 180,000ก็ใกล้เคียงอยู่ใน step ที่ควรจะเป็นนะครับก็เหมาะสมนะ
ใช่ครับก็ประมาณนี้ ก็ ใช่ ใกล้เคียงครับ ครับ ปกติเลยครับ
แต่รถทุกคันก็สบายใจได้ว่ารถทุกคันพร้อมใช้งาน
ครับ
ซื้อไปไม่ต้องเผื่อซื้อมือสองไปแล้วต้องเผื่อเปลี่ยนยางเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่หมดอีกเป็นแสนนี่ไม่ต้อง
ใช่ครับ
อะไรไม่ดีเดี๋ยวเราจัดการให้หมด
จัดการให้ครับ
นะครับถ้าสนใจติดต่อผู้จัดการต่อได้เบอร์ไหน
ครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ090ครับ521 4444นะครับ090 521 4444ผมใช้เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยเลยนะครับสามารถที่จะ add เข้ามาในเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ผู้จัดการต่อเปิดทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
เปิดทำการทุกวันครับผมนะครับไม่เจอถ้าถามว่าเพื่อการต่อมาวันไหนบ้างก็ มาทุกวันนะครับ
โทรถามกลางคืนถามได้ไหมเนี่ย
มีลูกค้าถามมา ได้ครับ24 ชั่วโมงนะครับแต่ยืมตังค์ไม่ค่อยสะดวกนะครับแต่ถ้าโทรมาสอบถามเรื่องรถได้ครับได้ตลอด
มีเวลาคุยกับลูกค้าอยู่นะ
ได้ครับผมครับ
สาวๆอยู่หลายคนนะไม่ตอบลูกค้านะ
ช่วงนี้ไม่มีเวลาครับ
ช่วงนี้ขายรถอย่างเดียวเลย
ขายรถอย่างเดียวก่อนครับ
นะครับก็ต้องบอกว่า ทุกวันนี้นะมันเป็นยุคโควิดนะตอนนี้ต้องบอกว่าวันนี้วันที่1 กรกฎาคมเนาะ
ครับ วันที่ 1 ใช่ครับ
ก็ถือว่าทั่วประเทศนะ
ต้นเดือน ฮะ
ตอนนี้เหมือนพึ่งแตกรังนะครับ
ก็ <laughs> กลับมาบ้านครับ
พี่น้องเราอยู่กรุงเทพก็กลับมาบ้าน นะครับก็ต้องตรวจโควิดต้องอะไรอุบลวันนี้20กว่านะใช่ไหมผิดนะ
ครับ โอ้โหฮะ
23ไม่ใช่ผิดนะรู้สึกเยอะที่สุดนะ
ครับ 23
นิวไฮตั้งแต่รอบที่3เลย
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
ปลอดภัยนะครับเว้นระยะห่าง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าจะสนใจจะซื้อรถเราบริการยังไงบ้าง
ครับส่งได้ครับนะ
ถ้าไม่สบายใจที่มาดูรถนะ
เบื้องต้นนะฮะสามารถที่จะตรวจเช็คเครดิตหรือว่าทำสัญญาทำไฟแนนซ์ได้ถึงบ้านท่านอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องมานะครับเราดูรถกันทางโทรศัพท์สามารถที่จะดูตำหนิรายละเอียดต่างๆนะครับอย่างที่พาชมวันนี้หรือนะฮะหรือถ้ายังสงสัยอยู่เอ๊ะตรงนี้มีตำหนิอะไรยังไงบ้างให้ add ไลน์มาเลยนะครับถ่ายเป็นวิดีโอส่งไปให้ถูกใจนะครับมัดจำนะครับทำสัญญากันส่งรถได้ถึงหน้าบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ
แล้วถ้าไม่สวยล่ะถ้าส่งไปแล้วไม่ถูกใจอ่ะ
ถ้าไม่ถูกใจครับไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยครับนะฮะมั่นใจก็ได้เลยนะครับตัวนี้
โอเค เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าว่าซื้อรถเนี่ยส่งตำหนิให้ดู
ครับ ครับผม
ส่งให้ถึงบ้านให้ช่างดูให้ศูนย์ดูก่อนได้เลย
ถูกต้องครับ
นะครับ
เพราะเราก็ให้ศูนย์ดูเหมือนกัน <laughs> เพราะเราก็ตรวจสอบ มั่นใจพอสมควรนะครับถึงจะส่งมอบให้ลูกค้าได้
ก็ ถือว่าผู้จัดการต่อก็ตรวจสอบรถที่เข้ามา
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องตรวจสอบมีอุบัติเหตุมีชนมีคว่ำไหมเครื่องช่วงล่างสมบูรณ์ไหม
ถูกต้องครับ ครับ
บริษัทเราตรวจสอบให้แล้วเพราะฉะนั้นเองถ้าลูกค้าเอาไปจะตรวจสอบอีกให้ช่างดูนี่ก็ยินดี
ตรวจสอบให้แล้วครับ ยินดีเลยครับผม <laughs> ให้มั่นใจนะครับ
เพราะฉะนั้นจะซื้อรถแต่ละคันให้มั่นใจเพราะฉะนั้นเองถ้ามั่นใจรถยนต์มือสองนะโดยเฉพาะ SUV นะ
ใช่ครับ
ผู้จัดการต่อมีนอกจากพาโดแล้วมีรถอะไรอีกไหมที่เป็น SUV อ่ะ
มีเยอะเลยครับผมถ้าเป็นกลุ่มนี้นะฮะก็จะมีVX 100นะฮะ VX 200ก็แล้วแต่นะครับใครที่หาอยู่นะ VX 80พี่นายก็มีนะตอนนี้บางคนก็มียังเก็บงานอยู่ยังไม่เสร็จ
สองคันยังทำไม่เสร็จ ต้องเรียนงี้ก่อน
ลูกค้าถามผมเยอะมากตอนนี้
<laughs> รถไม่ใช่เอามาแล้วขายเลยนะ
ใช่ครับ
บางคันนี่เก็บงานก็จะเสร็จใช้เวลารออะไรไง
ใช่ ครับ
แต่รอที่เราดีกว่าลูกค้าไปรอเองเพราะเราซื้อบ่อยเรายังใช้เวลาเลย
ถูกต้องครับให้มัน ครับ ครับ
นะครับ
เพราะว่าตัวนี้คือเก็บเจ็บมาเยอะนะครับก็เลยรู้ว่า <laughs> แต่ละชิ้นแต่ละงานก็คือต้องใช้เวลาในการหาหรือว่าซ่อมบำรุงนะฮะดูแลแล้วกันนะครับก่อนที่จะส่งมอบ
เสียเงินมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อมือสองไม่ต้องวัดดวงนะ
หลายล้าน <laughs> ไม่ต้องวัดดวงแน่นอนครับ
มือสองไม่ต้องวัดดวงนี่โทรหาผู้จัดการต่อเลยเอาเบอร์โทรอีกครั้งหน่อยเบอร์อะไร
ครับ ครับ 090ครับ521 4444ครับ090 521 4444ย้ำกันอีกทีนะครับ
เปิดบริการทุกวัน
ทุกวันเลยฮะ24 ชั่วโมงจันทร์ถึงอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์ถึงจันทร์ก็ได้
หลายท่านถามมาเลยร้านอยู่ที่ไหน
ครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะฮะต้องบอกว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับผมหรือนะฮะถ้าท่านใดที่สะดวกนะครับตามสาขาของเรานะครับมีเพิ่มเติมอีก3สาขานะครับที่
<laughs>
ดูแลอยู่นะตอนนี้ก็จะมีสาขาตระการพืชผลนะครับหรือสาขาอำนาจเจริญนะครับสาขารังสิตนะครับหรือถ้าอยากมาดูรถที่มีหลากหลายนะครับที่อุบลราชธานีทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่า รถส่วนใหญ่เราอยู่ที่อุบลนะครับสามารถที่จะส่งให้ท่านดูได้ ถึงบ้านอย่างที่บอกก็นะครับสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้อย่างแน่นอนนะครับ
พูดง่ายๆทุกวันนี้นะ ช่วงกักตัวอยู่ที่บ้าน
นะฮะ
ดูที่บ้านส่งรูปให้ดู
สบายใจกว่า
แล้วส่งรถให้ดูถึงที่บ้าน
ดีกว่าครับ
ให้ช่างดูตรวจสอบแล้วลูกค้าก็สบายใจ
ถูกต้องครับ ครับ
นะครับก็ง่ายไม่ต้องเดินทางมานะครับเพราะนั้นเองตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์เดลิเวอรี่
ถูกต้องครับผม Delivery ครับตอนนี้เหมือนส่งกับข้าวเลยตอนนี้
<laughs> โอเคนะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฝากท่านผู้ชมไหมคุยกันต่อ
ครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับในช่วงนี้นะฮะก็ต้องอย่างที่คุณมงคลบอกนะครับเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของสุขภาพนะครับถ้าท่านไม่สะดวกนะครับหรืออยากดูรถนะดูรถรุ่นอื่นสอบถามเรื่องค่างวดสอบถามเรื่องไฟแนนซ์ต่างๆนะครับสามารถที่โทรเข้ามาในเบอร์ที่ผมแจ้งไว้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกที 0905214444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็นะฮะอย่างที่บอกครับว่ารถเรามีทุกรถนะครับพร้อมจบทุกเงื่อนไขนะครับฝากให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์แอดมินทุกๆท่านนะครับจะนำเสนอรถในทุกๆวันนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยเช่นเคยครับจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับผม
ครับคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมต้องการแบบไหนให้เรานำเสนอเพราะว่าอีโคคาร์เราก็มี
ครับ อีโคคาร์มี
นะครับรถหรูเราก็พอได้
ใช่ครับ
นะครับรถกระบะเราก็มี SUV นี่เป็น product เราเลย
product เลยครับ
4 wheel drive นะครับเคลื่อน4ล้อนะ
มีฮะ
ถ้าสนใจรุ่นไหนนะครับทักเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับยินดีรับฟังทุกคำติชม
ครับผม ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้ผมและผู้จัดการต่อ
ครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับมี รถอะไรที่น่าสนใจนะครับ ผมจะพามาชมในคลิปต่อไปเพราะว่าไม่กล้าจะบอกว่าให้คุณมงคลพาไปชมเพราะตอนนี้คุณมงคลไม่ค่อยว่าง
เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูทุกวัน
นะครับเดี๋ยวครับดี ครับผมครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ